เราเรือรบอาวุธหนักหนัก ยิงนัดเดียวก็เรือครึ่งหลอด เราอาวุธหนัก
The engine's on bridge control.
เราเป็นเรือหนัก เรือนี้ย่อมมีศักดิ์ศรี เรือนี้ย่อมมีศักดิ์สัน เรือนี้ร้ายกาจฉับมัน ยิงสามนัดห้านัดก็ตาย เรือลำนี้เป็นเรือพิฆาต ถึงจะไม่พิฆาต แต่ฆ่าทั้งกองร้อย เพียงขับเคลื่อนด้วยน้ำตาคลอย พ่นขีปนาวุธลงทลอยก็ตาย เราก็ขับเรือไปอย่ากลัว ให้มันรู้ว่าเราใหญ่ ยิงแค่นัดเล็กเล็กมันก็กลัว เพราะเราคือเรืออาวุธหนัก ให้มันรู้ว่าเราคือก๊อด ก๊อดที่ไม่มีวันยอมแพ้พ่าย นัดเดียวสองนัดสามนัด ยิงแค่นี้ถล่มทั้งกองร้อย จะเป็นยังไงถ้าฆ่าหมดลา มันก็ไม่เหลือชิ้นดีนะสิ เพราะนี่มันคือเรือที่อันตราย อาวุธหนักใส่ให้หมดย่ำยี ขีปนาวุธก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเป็นอันนี้ก็น่าจะตาย เรือลำนี้ไม่ถูกกับเรือดำน้ำ ถ้าปล่อยไปปล่อยมาก็ตาย